ออก
สุกเดี๋ยวได้พี่น้องเดือดมันเบิดเดี๋ยวมันหย่อยลงไผ่ไปนะ
โดนัทจำออกไหมโดนัทปลานี่เด้
โอ้แห้งแท้เลย หนักจักบ่นี่คุณ ออกตะคุกไม่ไหมวะนี่
บ่ได้เอาแนวดึงมาอีกหาเสือกแค่นี้แหล้วเนาะ นี่บางทีก็จริงอีกครับ
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสผู้ทุกคนเนาะ หลังจากไว้ลงคลิป2-3 วันพี่น้องเอ้ยมาแต่ดินบุญช่วงเฮือเซกองกะเมื่อยร้ายพี่น้อง เป็นจะได้เนาะ FC ที่เขามาเบิ่งคลิปที่เฮาถ่ายอยู่บุญช่วงเฮือเซกองพี่น้อง ก็ถึงอกถึงใจอยู่ว่าที่น้องสาวเพิ่นไปถ่ายคลิปให้เนาะ มื้อนี้ก็มาค้นเพื่องพี่น้องมาเข้าสู่ไฮ่สู่นาคือเก่าเนาะ กาเกียมเสียดหน้าสองหน้าแซงนะพี่น้องเอ้ย กะจูดก็ยังได้ ทางขนอกพัฒนาเรียบร้อยเนาะ กับมื้อนี้ก็มาค้นเพื่องพี่น้องเพื่องกับพอดี เดินทางมาแต่เซกองพี่น้องเอ้ยเพื่องเบิด ง่วงกินเพื่องเขาเบิดเนาะ บางทีเหลือเพื่องน้อยเดียว หากเขาค้นแน่ได้ประมาณ 2-3 รถเนี่ยเนาะ มื้อนี้เขามาค้นเพื่องนี่ก็มาจูบปลาเด้อพี่น้อง กองเพื่องฮะ มาจูบปลากับทีมงานเนาะ เดี๋ยวน้องนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวมารอลุ้นน้ำกันมาสิมีปลาหรือบ่เนาะ มาน้ำกัน3 คนเนาะที่ค้นเพื่องถาเนาะซ้ำน้ำมันบก บ่าวสกลก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ เอานี่มาจูบปลาพี่น้อง เอาจักเหือเนาะจักตัวเขาแลนเหือแลนยังนะพี่น้อง มาจูบเนาะ เฮ้อบ่าวสกลก็งึดเนาะ งึดกดเนาะนี่พี่น้อง จักเหือ ทีมงานเราสกลนะมาจูบ จักเหือที่เขาแล่นนั่นเด้พี่น้องแล่น ขามน้ำเซ่หรือว่าขามน้ำคลองอิหยังเนี่ย นี่พี่น้อง ของจากเหือเนาะ จักสันๆนะตูดลงเลยเนาะ โคตรยากๆนี่ค่ะก็หอดกลางเนาะ
โอ้น้ำบกนะตูดลงเป็นวางโครงจักรเปิดกระตูดลง
เออ เด็กแกงก็ลืมถือเนาะ สิเอาเสือกขั้วแกงเอา ดึงเอา
เฮ้ยโอ้
ติดจักใบเฮาก็สิไปดอกไปค้นเพื่องพี่น้องนะ มันสิแหลดเนาะ
นี่เนาะเปลือกมันอยู่ผมเนาะ
เฮามากับ เล็กเฮาเองเนาะ บ้านคนดังไอ้นี่ นี่ของแท้เฮ็ดเก๊กเราฮะ นี่ ชื่อจังได๋จ้ะ
อยากกินข้าว
ชื่อจริงครับ คนบ้านขี้ดีบ่
ปนัดตุบุญเต็มกระตา
<laughs> คือว่าอะไรพี่น้อง
เบิ่งอ่ะ
พอได้ซอยเวียกซอยงานเพิ่นเนาะ
เบิ่ง
อิหยัง
ตาไป
ซอยเวียกซอยงานกันพี่น้องกันที่ต่างเพิ่น
บัดตายแล้วหน่อยนี่ตายเลย
แบบเงินก็ให้เพิ่นกินก็เลยกินนะพี่น้องเพิ่นก็คนใส่ง่ายแน่ คนบ่ลอยเนาะ
ส่งก็หาย
ส่งเสือก็หายมันแม่นเบิดเด้อนี่ส่งเสือนี่ นี่ ติดได้อยู่เด้ บ่ส่ง คุยแจ็คสันๆเนี่ยเนาะ ติดได้อยู่เด้
กินครับ คนบ้านขี้ดี เรื่องอะไรที่เปิดปิดไม่ครับเนาะ
กีตาร์อยู่ดี
สายขาดบ่จาก
เมื่อหัวใจเบื่อ
โอ้ บาดเดียวเลย แล้วน้ำมันจะขึ้นเนาะ โอ้โห โอ้โห คักอ่ะคักคัก เอาลงเห็นบิดเห็นบิดกันซะได้ครับ นี่นะพี่น้อง ประมาณอยู่3 โมง 3 ชั่วโมงเนาะหรือว่า4 ชั่วโมงมันก็บกพี่น้องน้องบ่เลิกปานใดเนาะ เดี๋ยวเฮาจูบน้องนี่แล้วเฮาก็สิไปจูบอยู่หน้าโคก มือหนามือฮื้อมือไม้มื้อใดพี่น้องให้มันบิดให้มันบิดคัตนาอีกครับ บิดบ่คัตนาท่อมันสั่นบ่ นี่นะ มันไหลลงขึ้นเนาะ สัตว์ลง แจ๋ว ไป เดี๋ยวไปค้นเพื่อนกันพี่น้อง จูไปแล้วเนาะ นี่แหละพี่น้องทางเขาก็จูบอยู่เนาะ ทางนี้ ทีมงานเขาก็ค้นเพื่องอยู่พี่น้องรู้นี้พี่น้องเลยหักเพิ่น คนบ่ลอยเนาะแบบบ่สมบูรณ์แบบ คนบ่ลอยนะหักใส่เบียกใส่งานนี่ถือว่าโอเค คนรู้คนมั่นพี่น้องที่ไผอีตนสงสารมันก็ ดูแลเพิ่นนะพี่น้องเนาะมาสกลหันอีตนนะพี่น้องเอ้ยมาใส่ เอามาเฮ็ดใส่เบียกเนี่ยนี่ อยากกินเบียร์มาสักคนก็ซื้อให้กินเนาะซื้อบ่หลายตามป๋องสองป๋องพี่น้องเงินก็ให้เนาะ คือส่งเสือว่าสักคนก็ให้เพิ่นนะพี่น้อง เสือให้เพิ่นนุ่งอิหยังนี่ว่าแม่นเบิดอะที่เพิ่นนุ่ง นี่แหละ คนดู หักแฟนเพิ่นอยู่บ้านไหนก็มีเนาะแฟนเดี๋ยวเนาะ บุญบ้านบ้านไหนมันก็จักเบิดเลยพี่น้องเอ้ย คนเพื่องซอยกันเนาะ มาสกลบ่ได้เอาเปรียบเพิ่นนะพี่น้องเฮ็ดนำกัน เอ้ยเอากล้องมา โป้เนี่ย สุดยอดพี่น้องไปติดรถ ติดรถติดรถ
เพียงพอแล้ว
เอ้ยเริ่ม
เยอะบ้านมาคนเขา ตะบุนาคนเด้อ
คนเพื่องคนเพื่อง
คนเพื่องเด้อ
คนเพื่องก็พูดหา
เออเยอะ คนบ้านที่พี่หาสมบูรณ์แจ้งวัดดัก
<laughs> นี่เห็นเหรอเห็นเหรอยืนเทิงหัวหัวหน้าผมได้เนาะ มันมีหมองนั่งพี่น้องอยู่เทิงก็ขึ้นนั่งมาได้มีแต่เพื่องเนาะ จะน้อยเขาเฮ็ดหน้าแซงนี่เขาก็ จะน้อยเขาเฮ็ดเริ่มเฮ็ดหน้าแซงนี่เขาก็จะจับงัวจับควายแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้ งัวเขาก็มากินเพื่อง เพื่องก็จะสิคุ้มแล้วบ่เนาะเพื่องอะเนาะ ນີ້ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ປານນັ້ນ
ເຟືອງມາຮອດ ຂົນແລ້ວແລ້ວເນາະ ຂົນໄດ້ປະມານຢູ່ສີ່ລົດເນາະ ປະມານສີ່ລົດ. ປົກກະຕິເຟືອງ 10 ປາຍລົດ 20 ລົດພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອງົວກິນເນາະ.
ໂອ້ຍ ຕາຍ.
ໂອ້ ຖ່າຍຄລິບຢູ່.
ບໍ່ ວ່າໂດນເດີ ແຕ່ວັນທີ່ຈະຫາຕຸ້ມບຸນເດີ ກະຕັກເດີ.
ເນີ້ຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະ ເວົ້າໄດ້ແຕ່ສັ້ນແຫຼະເນາະ ຫາກິນເຫຼົ້າກິນເບຍເກັ່ງນີ້ເນາະ. ຜູ້ສາວຢູ່ບ້ານໃດກໍມີເບິດເດ້ເພິ່ນນະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວຂົນຂຶ້ນກ່ອນ. ນີ້ ສົ່ງເສື້ອນີ້ມາສະກົນໃຫ້ເບິດ ໃຫ້ເພິ່ນນຸ່ງເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ບໍ່ມີເຄື່ອງນຸ່ງ ແຕ່ເຄື່ອງເພິ່ນຢາກໄດ້ແຕ່ເຄື່ອງງາມໆເລີຍ. ຫຼັງຈາກຂົນເຟືອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນ້ຳກໍບໍ່ທັນໄດ້ບົກເນາະ ຜ່ານໄປ 2 ຊົ່ວໂມງຍັງບໍ່ທັນໄດ້ບົກ ເບິດນ້ຳມັນ 2 ລິດຈ້ະ ລິດທີ 3 ລິດທີ 4 ປາກໍບໍ່ເຫັນຊິຂຶ້ນເຮັດຫຍັງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຫິວເຂົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ມຫອຍສາລີກິນເນາະ. ກໍມາແລ້ວນີ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຖືກ້ອງນີ້.
ມື້ນີ້ເຮົາມາຈູບປາຢູ່ໜອງເນາະ. ໄປກິນເຂົ້າ ບອກອ້າຍໃຫ້ກິນເຂົ້າເພື່ອນ ເຮົາກໍບໍ່ທັນໄດ້ກິນຄືກັນ ເຮົາຊິຖ້າກິນປາ.
3 ໂມງແລງພຸ້ນແຫຼະ.
ກິນຂ້າວຄົນໂກດແຊບບໍ່? ກິນຫອຍໄປກ່ອນ.
ດຳສວຍມາກ.
ນັ່ງລົງເນາະ.
ມາ
ໄດ້ມັນໄປໃສ?
ເຮົາຊິຖ່າຍເບິ່ງຕອນນັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງ ຕອນເຮົາງົມພຸ້ນ ຕອນນີ້ ຕອນໄອ້ລອນນະກໍເຄີຍມາເນາະ ນີ້ນະ ຈູບມີແຕ່ປານິນ ປີນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິມີຫຼືບໍ່ມີເດ້ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ກິນຄຳ ສະບາຍດີແດ່.
ໄປທີ່ສູບນ້ອງເດີ ຕ້ອງເອົາຈັກມາອີກໜ່ວຍໜຶ່ງ. ຈັກຂະໜາດພຸ້ນນະ ຈັກທາງ.
ຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜ່ານໄປ 4-5 ຊົ່ວໂມງແລ້ວເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ບົກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼຸບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເບິດນ້ຳມັນ 4-5 ລິດແລ້ວເນາະ ປະມານເບິດເງິນແສນປາຍ 200,000 ນະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ບົກຢູ່. ປາກໍບໍ່ມີອີກ ບໍ່ຄືຕອນນັ້ນເຮົາມາຈູບກັບບ່າວລອນນັ້ນ ປາຫຼາຍໆເນາະ. ຫິວເຂົ້າກໍບໍ່ຫິວ ຕອນນີ້ກໍ 3 ໂມງແລ້ວ ມາແຕ່ 7 ໂມງ. ດຽວມາລໍລຸ້ນນຳກັນວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຊົງຊິໄດ້ນະ.
ตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเท่าไรแหละพี่น้องเอ้ยยังไม่ทันได้โบกเนาะ บ่เห็นหนดปลาคอสิโลดสิหยังเนาะเห็นแต่ปลาซิวกับกุ้ง กับปลาขาวหน่อย ลักษณะแบบจูบน้องเอาหอยเดี๋ยวนะพี่น้องเอ้ยหอยเสดีเนาะ มีแต่ปลาหน่อยเจ็ด พอดีหา6 ชั่วโมงเลย จูบเอาหอยจูบเอาหอย ที่ง่ายกับเก็บหอยสิผม เอาคือว่าเจ็ด ตอนนี้น้ำสิบกกันเนาะ ปลากระเต้นเงียบเงียบเงียบอยู่มีหน่อยมีแต่ปลาขาวหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเข้าไปในหัวจัก มันสิโหลดขึ้นเลย ปลาซิวหน่อยๆได้เลย ได้ได้เอาเฮ้ยออกก่อนเฮ้ย เอ้ย งู งูเขา น้าใส่ไปใส่อยู่นะมันถือปลาน้อย คือเก่าแล้วมันห่างเนาะ
นี่ตอนนี้ก็สิบกแต่พี่น้องเอ้ย ปลาเต็นอยู่เงียบอยู่เงียบอยู่เนาะ แต่มีปลาโนกเลย บ่เห็นปลาใหญ่พี่น้อง น้อยบ้านในที่บ่อนน่ะปลาเค็งปลาน่ะมันสิลงมาฮะ โอ้ ปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้ เจ๊ไก่เจ๊ไก่ มัน โอ้ กินข้าวบ่เก็บปลาเนาะกินข้าวเนาะ ลูกคงกระโปงกระปอลงมากระบอก
มีปลาคอมีดอกแถวนี้
เออมันขึ้นน้ำโพฮะ สักคนไหนสักคนยังไปเอาแนวสอนมาสิ
ไปหัน มันบ่ได้ดอกหรอก
โอ้
เอาเดี๋ยว มันอยู่เบิดเลย เอานั่นกล้วยแท้ตัว
กล้วยบ่ไหนเลย
ก้อนต้นอะไรก้อนไปแล้ว
เขานี่เวิร์ดอ่ะมา
โอ้ชะตาของเบิดเอ้ย เต็มตาเลยก็
เขาก็มีหลายแนวเนาะจูบเอาห้อยน้ำ
มาไม่สบายสุดมี
ดูดิ
ตาไฟสูง
พูดพอดี
นี่ปลาโค
แมง
<laughs> นี่แม่จนออกเนาะ
ใช้แนวตัด
นี่เห็นว่าหลอดเลย
ปลาซิวหรือกุ้งวะ
หน่อยนั่นอะไรหน่อย
บ่นะมันหลอดเวิร์ดนี่เอาของข่อยนี่ตักก็สิตักนี่ว่าของข่อยนี่ ไก่ยุกวงก่อนมันไก่
เอาฟองไว้ที่น่ะ
ไก่ยุกวงไก่ ยุกก้นวะไง
ปาด
ยุกก้นขึ้นเออ
ดึงหัวมันนี่ออกก่อนเลยครับ
เห็นเนาะ
เออ
นี่
โอ้ยเราก็ยิบใหม่
ก็บอกหมด
ว่าปะก้นเฮ็ดแล้วก็บ่หาย
โอ้ยงูแต่ยังมันนี้นี่หมอ
เอาอีไก่สมุฮะ ให้มันเป็นตัว
แต่กินข้าวบ่มีจับปะ
บ่ยิงข้ามสิบ่กิน
ผุนป้าพี่น้องนี่เหรอ มีแต่ใส่งามๆพอดีก่อย
หักหลาย
เอานี่เขาจะเฮ็ดเนี่ยนะ เอานี่ เอานี่เอา น้อย นี่ตักเอาไปเสี่ยงนี่
ใช้บ้ามาเนี่ยวะ
ตักเอาตักเอา ตักเอาไหมล่ะ
ตักได้เนี่ยแต่โก้ยตัวนี้
โก้จังเลย นี่เราปลา
บ่ได้
ลายนี้พี่น้องเลย
ปลาซิวปลาแตบอันนี้
ปลาแตบ
ปลาเขาสิมาปลากันเจ้า
บ้าง
มันยังมานี่ตักเอานี่ตักเอาไปซิว มันบ่เขามันออก
นั่งโลดนั่งโลดหน่อยแล้ว
เห็นบ่ เราเห็นไหมเราก็บอกอยู่
โอ้มีปลาคอยวะนี่
น้องย่อให้มันเบิ่งว่ากัดปะโถ ลงมาบ่ลงมาบ่กัด
มันฟูอ่ะ
อาศัยเอาเขาไปขันสมประจอมเนาะ
ไปทวันให้ป้าจอมเด้อเดี๋ยว
บ่เชื่อแล้วว่า
มานี่ครับว่าตะก้นคอยมากออกเลย
ทีมงานกล่องตาราง
บ่ได้เบิ่งนะในเหอะ
นะ ตักก่อน นี่เห็นเหรอนี่นะ
คนโหขึ้นเนาะ
น้อย
โอกาส
เดี๋ยวจะเก็บมัน น้อย
จะมาจังติด
โอกาสเบิ่งแม่ปิ่งปลากันดูอยากกินปลา
นี่เห็นเหรอ
ไม่คือว่าอยากบอกแม่มาเถียงเนี่ย
โอ้ย
เต็มน้องมีแต่ปลาโสย
ปลาคอพี่น้องปลาคออู้ย รอถ่าจนเบิดมือเบิดเว้น
บ่
นี่เห็นเหรอ
เดี๋ยวจะพูด
ไกล
นะตอนนั้น นี่จะส่งมา
เอาพอพี่ก็บอกโอกาสเอามาโทษไอ้หนึ่งนะ
ติดจักหัว เก็บออกมันเช้านี่นะ จูบอกเมื่อจะเก็บออก
ขอมาไปตรงเอาตัวห้าง
ไปตรงเอาให้ปลามันหลุดถึง เก็บมันเรียกว่าเปลี่ยนให้ขาวขาวขาวขึ้นนะ
เดี๋ยวสิรอหาเบิ่งปลาคอนะพี่เนาะ กินข้าวกับหอยเต้
ครับไปตรงเองครับ
หมูปลา โบกเลยพี่น้องมีแต่ปลาหน่อยเนาะขาวผูอยู่ เห็นว่าปลาอยู่น่ะ
ไป
อันนี้มาน้ำมาเอาเปียก
ปล่อยจะเทิงลงมานะลงตัวเทิงเก็บตัวเทิงก่อน
โมเห็นสัตว์ใหญ่วะ นี่น่ะปลา ขึ้นเมิดกุ้งมันขึ้นเมิด ได้กระทั่งสีหนึ่งเลยเว้ย สัตว์ใหญ่ยังเนาะ
มีแต่สองกึ่งมีดอกอยู่นั่น
มามีตัวอะไรเป็นตะเภาพี่ถึงมาสิเผาเนี่ย
ก็ใหญ่พี่
นี่เขา นี่อีกตัวหนึ่งอย่างนี้ได้แล้วไอ้ติน
ใช่เลย
พี่ก็มาหอดเครื่องพี่เด้อ
นี่เด็ นี่
โอ้ย
ความตัว
นั่งนั่งลงนี่นั่งนั่งเจ็บเจ็บ นั่งถ่ากินปลาแล้วไม่น้อยนี่
ก็กระเดือดได้นี่เว้ย
ไอ้ว่าพี่
ก่อนเสร็จหรือเปล่า
มีปลาบ่
นะ
ที่โรงเรียน ตะโกนก็จะถิ่มมันให้มันยังอยู่นี่
ฟังขั้วมันดีเนาะร้านจะนี้เนาะ
เจ้าโอ้ยพี่ปลาขึ้นมาไปพี่
ตัวฟองหนึ่ง
บ่เห็นนะ
พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
เออเอา
พี่ได้พี่ตอนนั้นบ่เบิ่งได้ยินแต่เสียงเอ้าเอ้า
พี่ดูอากาศ บอกเนี่ย
เจ็บปาก หัวดำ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 นี่
ก็จะดูดี
นี่กับปูนี่เหรอ
นี่คือว่าปลากระดูก
นี่ปลาคอเห็นเหรอคน นะ
มาพี่ขึ้นมา แห้งๆกองเพื่องหู
มันหับปลาโลประกาศ
เอ้ยกูโผล่ใหญ่กูนี่
ไปน้ำหมอสดเข้ามาแล้ว
ดีแล้วขาย ขายได้ดอกเลย
นี่จะไปกันเลย
เอาไปทอดเจียว
บ่ได้บ่บ่ได้บ่
แดดเบี้ยง
ไม่จะปลาดิ
นี่ปลาอีกเก็บมีตัวนี้นะคะ
เฮ้ยพี่มาอีกปลาคอบ่ได้พ่อมันกินได้นี่
มันบ่มีปลาคอสิเผา
มันบ่ทันได้ นี่ปลาคอ
พี่ก่อน
นี่ปิ้งปลานี่ล่างนี่ก็ปิ้งปลานี่
ปลาขาวปลาเขียว
ดี
แซ่บเหมือนกันแซ่บมันเลยมัดเลย
จ้าเวลาจะฟัง
เบิ่งเอาเธอจะเอาไปให้มันกิน ไปไม่ได้กิน
มันทอดขาดจนสบายมันทอดกัน เยี่ยม นั่นมันเจ็บหัวแล้ว
มาตาใช้คือว่าพี่ นี่ปลาตาไซนี่นะ นี่ปลาตาไซนี่
จูบสี่หาสมุ ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยบ้ากันละ ไอ้น้อยเดียวนี่ ดีสุด
อุ้ย ปลาดุกว่ะโอ้โห
ตรงไหนนะ
ไงแล้ว
ใหญ่เด้อ
พี่ มันไปใช้เหี้ยเขาเช็ดนี่ นี่ดิ พี่หนามันอยู่พี่มันมาพี่เดี๋ยวนี่ นัดคมหัวมันมาเลย
ตัวใหญ่ปะล่ะ
บ่นี่เลย
จำอยู่แล้วดับ
ว่าจะมาอีกคนอยู่ไหน
เดี๋ยวเป็นวัดกินกันแค่นะฮะ
ปลาเลยไปกินกับยัง
หลังจากขึ้นมาตะเก็บปลาพี่น้อง เบิดมือเนาะได้แต่ซ้ำนี่แหละ ปีงกินกันนะ
เรื่องนี้
ปลาก็ได้ทั้ง อุ้ยเขาก็
เอ้ยเราเอากินข้าวแจ่ว
ตอนเช้ากินกับตอนเพลกินกับปีงหอยเนาะ
ประมาณนี้กินซ้ำเลย
ปีกบ้า
ป้าบ่จักนะ ตอนน้ำมันบกบ่จักนะ
นี่จะจัง บ้านได้จ้ะครับ
นี่นะสมบูรณ์จังว่าจัก นะ
เงียบปลาไปเลย
เออ
เอาปลาไปล้างเอาให้ไปเยอะ ต่างคน
ไก่มันครับ
นั่นนะ มีเราจะ
กระสู้วะ กระสู้วะ
คือมาให้เขาก็เบิดอ่ะ
ง่ายสุดโดนัทเนี่ยครับ
ไม่กินเนื้ออันมัน
ว่ากินเนื้ออีกถ้ากินข้าว
กินปลาก่อนเนาะ
มันกินเพื่อนนะแบบ
กินยังกระแสเว้ย
เอาเราได้นะ
เข้า
แซ่บพี่น้อง
ของแห้งนั่นแข็ง
เออนั่ง
มันหิวครับ
นั่งกันแล้วมันเออเอาปลา เบิดแต่
มาน้ำกัดมัน
มัน
มาคือกัน
เที่ยวผู้สาวกันนะฮะ
ผู้สาวเลยพี่เขาคือกัน
โอ้ยเก่งหลายอาการ
แต่งตัวรอเลยเนาะ เบอร์สองมาให้มันน่ะออกไปใช้กับแต่งตัวไปก่อน ถ่ายเลย
ออก
สุกจะได้พี่น้องเดือดมันเบิดแต่มันหย่อยลงไปไปเลย
โดนัทจำออกไหมโดนัทปลานี่ได้เสีย กลางโบราณ
อยากจะเขาเว้ย
อย่าบอก
รถซอย
อย่าบอกต่อไปใคร
รถซอย
มีเขา
เขาอยู่เรื่อย
กินปลาเมื่อจะกินเขา
นี่ปลาตะไคร้
เดี๋ยวนี้ปลาซอย
กินปลาคอเอง
แบบนี้บ่
กินว่าเหือง หอมปอกมัน
ถ้าจีจูบน้องอ่ะนี่เลยว่า
อะไรโดนัทมันก็โคตรอะไร
เดี๋ยวเตรียมเครื่องไว้จะเต่าเนาะเครื่องมาตั้งได้เต่าไว้ครับกินข้าวเต่าไปเลย
โดนัท
โอ้ยคำเอ้ย บัวโพนะ
เราบ้างเราบ้างหมุดจะบ่จื้อว่ามันครบจะอยู่ไส
โดนัทโดนัท
หลังจากกินปลายังเรียบร้อยพี่น้องก็ค่ำกับมือเนาะ เอาก็ปันปลากันให้ค่าจักเพิ่นเนี่ย ปลาได้ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยเบิดน้ำมันประมาณ200 บาทนี่เนาะ แสนปลายเป็นเงินดาวเฮาก็คันซื้อกินก็ได้กว่านี้นะพี่น้องหากมันบ่ม่วนเนาะ ถึงเฮาก็ถึงได้หอกได้ห้อยนำ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวสกลสิจบไปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe ให้บ่าวสกลนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวสกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ที่สำคัญรักก็จะขามโฆษณาเด้อพี่น้องเฮายังสิไปจูบอีกเนาะน้องถาเนาะ น้องหนา น้องนั่นที่อยู่หน้าแซงที่บ่าวสกลเฮ็ดนั่นนะพี่น้อง ถ้าอีกช่องทางหนึ่งเนาะที่ไผอยาก support บ่าวสกลเนาะพี่เนาะไผอยากซอยน้ำมูกน้ำมันก็กด Super Thanks มาเด้อพี่น้องขอบมุกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งเนาะบ๊ายบาย
หลังมันยังจุก
เต็มรถพี่น้องได้ซ้ำนี้ประกอบเลย มีปานกันไปกินป่นแจ่ว เบิดมือมื้อนี้เนาะบ่ได้จูบปลา